เปอร์เซ็นต์นะครับงวดนี้ความน่าจะเป็นล้านเปอร์เซ็นต์เขียนตัวใหญ่ๆเลยศูนย์จะมีศูนย์อย่างแน่มี08มี07มี78แล้วก็มี04มีอยู่4คู่อย่างที่อาจารย์บอกห้ามตัดออกผู้ใดตัดออกก็สิบ่ถือเลข
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
ตั้งใจพนมมือขึ้นปริตวานะเมตังสะเมตาวัฏันตาอวิจิตจิตตาปริตังวนันตุสัตเทกาเมจะรูเปกิริสิขะลาตเตจันตะลิเควิมาเนทีเปรัตเทจะคาเมตรุวนาคาเน เคหะวัตุมีเสเตภุมมาจายันตุเทวาชละทละวิสเมยคะคันธปนาคาติตันตาสันติเกยังมุนิวาราวจนัง สาธโวเมสุนัตุธรรมสวนกาโรยมทันตาธรรมสวนกาโรยมทันตาธรรมสวนกาโรยมทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
3 ทุ่มผู้ใดบ่เคยถือเลขกับเขามาขอขมากรรมน้ำกันการขอขมากรรมกับขออยู่หน้าจออยู่เฮียนเท่านี้ล่ะ กับเลขเขาจะมีอยู่2ชุดก็คือเลขที่อาจารย์จะปล่อยมือนี้กับเลขธูปคู่ให้เฮาเข้าใจตามนี้ว่าเลขมันมีอยู่2ชุดทั้งเลขธูปและเลขนี้หลายคนน่ะจะถามว่าชุดนี้ปล่อยไปฮอดมือจะเปลี่ยนบ่มีเปลี่ยนนะครับสำนักเขาปล่อยไว้1 พฤศจิกาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์ งวดนี้แลนศูนย์เด้อผู้ใดมักศูนย์นี่ผู้ใดศูนย์ให้ลูกให้ผัวกับมักไปเลยศูนย์นี่งวดนี้
ถ่ายรูปไว้นะครับ ได้ยังถ่ายรูปไว้นะครับ
ศูนย์นี่ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับงวดนี้ความน่าจะเป็นล้านเปอร์เซ็นต์เขียนตัวใหญ่ๆเลยศูนย์จะมีศูนย์อย่างแน่มี08มี07มี78แล้วก็มี04มีอยู่4คู่อย่างที่อาจารย์บอกห้ามตัดออกผู้ใดตัดออกก็สิบ่ถือเลขเช่นงวดเมื่อกี้
พ่อ ถ่ายรูปไว้เด้อ
อาจารย์จะบอกทุกคลิปเลยว่าอย่าตัดออกผู้ใดตัดออกตับให้บ่ถือเลข เห็นบ่ เพราะไปตัดออกซะมันล่ะเพราะทำไมเพราะว่าเราอาศัยดวงอาจารย์อาจารย์เลือกให้4คู่เราก็ต้องเอาหมด4คู่เฮาว่าเฮาทุนหน่อยก็เลยตัดออกบ่แม่นทุนหน่อยเฮาก็ซื้อไว้แค่4คู่นี่กับไปกลับเฮากับบ่ทำให้เฮาถูกเฮากับบ่ได้ค่าปะทุเพราะว่ามันเข้ามา8งวดแล้วงวดแรกที่เข้าก็คือ1 กรกฎาคม3ตัวตรง605 16 กรกฎาคมก็เข้า03แล้วก็รั่วมาเลยมาดังสุดเนี่ยบัก46วันกี้ล่ะ งวดหน้านี่ก็จะมี0กันนี่ล่ะก็จะมี08 07 78แล้วก็04เม็ดเดียว0880แต่มักอีหลีก็คือ08กับ07นี่ล่ะมักยุคคู่นี่ล่ะ แต่ว่าเลขมันมักไปออกตัวที่สุดท้ายของเฮาก็คือตำแหน่ง04สังเกตบ้างเลยตั้งแต่งวด21ก็ออกตัวนั้นงวด02ก็ออกตัวนั้นงวดเมื่อกี้ก็ออกตัวนั้น งวดนี้ก็อาจจะออก04ก็ได้ครับ
สาธุ เป็นบรรยากาศนะครับ
ฮ้อนไอ้ไม่ได้ฮ้อนเลยตื่นเต้น ยืน ครับ
ไลฟ์กับเมื่อวานดิ
แมนปกติอันนี้ ผมขึ้นไปฮอดวันอาทิตย์วันเสาร์เนี่ย เขาสิบ่ได้ไปรับอยู่ลานจอดรถบุญไว้บ่พอแน่นอนอันนี้วันธรรมดาบ่เคยเกิดขึ้นครับในประวัติศาสตร์คันเขาอีกงวดหน้าเนี่ย ผมน่าจะถึงยิ่งแล้วนะ
เห็นดอก
อาจารย์กับป่วยครับจำไว้ว่างวดใดที่ผมป่วยน่ะเลขมันมาแน่นอน
เศร้าไอหรอบอก
เศร้าแล้วเศร้าแล้ว
ไอกะขันขึ้นต่อยังไงแม่
เอาแม่เบิ่งไอ
ขวดยาไอตั้งอยู่ข้างหน้าอาจารย์ก็
ยังลืมอยู่
แม่เมื่อไล่สด บ้างไม่นาละหาว่าเห็นเนี่ย
ยังว่าแม่เบิ่งว่าโอ๊ยได้ยาไอได้ว่าจะขอ
เป็นบรรยากาศนะครับ ตำหนักแตกเลยนะครับ
ป้อนแห้งมาได้
ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ตั้งแต่วันที่ 17 นะครับ วันนี้วันที่ 18 เยอะกว่าเมื่อวานนะครับ
ผมก็ดีใจแล้วอีหยังอีหยังผมไม่ท่าหมอลำเก่าเนี่ย เพราะว่า446ไอ้ไปเลยแล้วบัดนี้กำลังกี่ถอดเสื้อเลยโอ้ยหนาปูซะนี่ก็เลยดึงขึ้นครับ ลืมเลย งวดหน้าขอให้ในห้องอีก3ตัวก็จะมี078กับ084มีแค่นี้แล้ววันที่31จังเอาทูบปู เพราะว่าลังคนก็จะอาจจะด่ามาแต่ว่าทูบปูเนี่ยช่วงนี้เขาเน้นชุดนี้ล่ะชุดนี้จะแม่นในช่วงนี้ครับ ผู้ใดหาลอตเตอรี่ได้กันหา เพื่อถึงรางวัลที่หนึ่งถึงยังน้ำกัน ให้อยู่มือนี่มีแห้งกันว่ามีแห้งนี่มาบอกว่าได้ที่จริงมื้อนี้ว่าได้เตรียมตัวว่าสิเข้าสำนักเพราะว่ามันเป็นวันธรรมดาวันธรรมดานี่ผมจะบ่ค่อยเข้าเพราะว่าคนกะไปทำงานเนาะ มันนี่หลายกว่าวันเสาร์อาทิตย์อีกบัดที่นี่เลี้ยวไปจักเลี้ยวเบิ่งหน้าไผ
เดี๋ยวเบิ่งทุกคนละปู
อาจารย์
มื้อนี้เฮาเฮ็ดหยังกันแน่
ขอขมากรรมก็เปิดโชคนะอาจารย์ ขอขมากรรมก็เปิดโชคค่ะอาจารย์
เดี๋ยวเฮาสิเปิดโชคกันแล้วก็เคาะแล้วก็ย่างออกนี้ได้เลยนะครับเด้อแล้วผู้ใดสิถ่ายรูปก็ยังกลับมาต่อแถวกันถ่ายรูปมันจังสิเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเนาะคาถามื้อนี้ก็จะสวดเต็มเทื่อเดียวให้แล้วก็จะมาย่อลงเอาเพราะว่าคันผมสวดเต็มเนี่ยผมน่าจะได้ขี้นะมื้อนี้ แต่ว่าสวดจังไหนก็รวยคือเก่าครับรวยคือเก่า
สาธุ ครับ
แล้วก็จะบอกไปว่าทุกอย่างอยู่ที่ศรัทธา ศรัทธาอาจารย์นอตตี้ก็คือไว้ดอกอาจารย์ยิ่งเขากะสงบสงเงียมเจียมตัวอาจารย์นอตตี้กับบ้าๆบอๆอย่างนี้ เลขเขาผ้าใส่ชุดขาวว่าอาจารย์นอตประสนแหละ ก็คือว่าอยู่ที่ศรัทธาหาเขาศรัทธาเชื่อมันในตัวอาจารย์
ถ้าเขาบ่คันในเสื้อเขาจะแคบไว้ซื่อๆเบิ่งก่อนนะมันสิเข้าบ่ บัดนี้พอมันออกปุ๊บ กับเลขนี่บอกว่าอย่าตัดออกเขาซื้อไปเหมือนทุกโตเลยแม่นมันบ่ถือก็คือบ่ถือ ดีก็เขาไปตัดออกแล้วมันถืออุ้ยใครกูเอาซะ เฮ้ย ใครกูซื้อซะยังเห็นจม เขาเฮ็ดให้มันเต็มที่ครับผัวกระด้าเมียกระจม
จังหวะ
ไอ้ล่ะเขาเฮ็ดให้มันเต็มที่บ่ถือก็ว่าเป็นหยังว่าจะได้ถือเฮ็ดเต็มที่แล้วมันก็มีเขามีหลุดเด้อครับเด้อบ่ได้บอกว่าจะเข้าตลอด แต่ช่วงนี้มันเข้านะครับก็ให้โม่แน่ อันคนกับมาด่าผมเต็มเฟซอยู่โอ้ยขี้โม้โอ้ยเลขกูเข้ากูก็โม่แล้วนะ
ทางว่าใดว่าเขา ผมกับว่าโม่คือกัน
เปิดโชคเปิดลาภกันว่าคนไหลตายแท้ๆนอตตี้ ตั้งจิตตั้งใจพนมมือขึ้นปริตวานะเมตังสะเมตาวะทันตาอวิจิตตจิตตาปริตังคณตุสัพเพกาเมจะรูเปกิริสิขะลาตเตจันตะวิเควิมาเนทีเประเทจะคาเมตรุวนะหาเน เคหะวัตุมีเสเตภุมมาจายันตุเทวาชละทละวิสเมยคะคันธปนาคาติตันตาสันติเกยังมุนิวาราวจนัง สาธโวเมสุนัตุธัมมัสสวนกาโลยมทันตาธัมมัสสวนกาโลยมทันตาธัมมัสสวนกาโลยมทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ครับ ยิ้มกับภาพนิ่งสลับกัน ยิ้มกับสลับ
เขาสงสัยจะต้องไปดูไปสั่งรถแห่มาเองนะ อาจารย์นไปไม่ได้แล้ว
ไปตัดหลังให้หน่อยครับเหลือ ขอ ออกไปรับขบวนแห่นะครับไปไข่แล้วก็มาเปิดเลือดอีกช่วงหนึ่งครับพี่ ไปตัดตรงกลาง ตัดต้นไม้เลยตัดจากคนถือโทรศัพท์สีเหลืองไป
อาจารย์นี่แหละที่เป็นลม ไอ้เงี้ยมาเนาะ
รถดับบอก รับ ตัดน้ำตัดอันนี้น้ำตัดสลับน้ำ ปันหนา
โอ้เป็นไงพี่หมาเนาะ
ปันหนาไป
โอ้ ตามลูกน้องผมอยู่ตอนนี้ รับได้รับได้มันตัว
ครับ แม่นครับแม่นเดี๋ยวพอดีเนี่ยครับเป็นโทรมาไม่ได้บ่ ครับครับ ตัดเลย
อย่าลืมผมได้พอเด้อฮะเหลือผมตัว
เอาพอดี
เกิดแล้วพอเด้อ
คนหลายครับพี่ไม่ได้บอกกันเลยครับมาแน่นอน
แนะนำท่านได้นะพี่เดี๋ยวไปรับแห่ก่อนเดี๋ยวเตรียมให้ครับได้ถ่ายทุกคนแล้วก็เตรียมให้ทุกคนเลยแต่เขาไปรับขบวนแห่ก่อน ครับขอบคุณครับ
เขาขี่รถมาเลยบ่อยู่หุ่นรถไม่ได้ยาก
ครับเดี๋ยวยังเบิ่งอะไรนะเดี๋ยวที่เตรียมรถนำไว้เลยเตรียมรถนำไว้เลย ใช้อีโก้
กันเลยเด้อ เดี๋ยวจะไปแห่ก่อน
จอดรอตรง
คนบางอะไร
ตรงประตูเลย คนบางหลายประตู
8,000
ออกประตูหลังบ้านครับ
ไหนไปเดี๋ยวมาลุ้นคนสุดท้ายหน่อยนะใครจะเป็นคนสุดท้าย ใครจะเป็นคนสุดท้ายที่ได้
เดี๋ยวที่ขี่เข้ามาได้อยู่เอาตรงลอตเตอรี่มาเลยตั้งลานเปิดไฟรอเลย
แยงเด้อเดี๋ยวว่านี่หนุ่มน้อยจะเป็นคนสุดท้ายนี่
มาได้พี่มากี่คนเข้ามาเลยมา
คนสุดท้ายแล้วนะครับคุณผู้ชม ไปแล้วอาจารย์นะครับจะไปแห่นะครับจะไปแห่ที่ ตัวอำเภอนะครับเข้ามาที่นี่นะครับวันนี้ก็จะมีรถแห่เนาะ ส่วนตัวเลขนะครับ FC นะครับคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวเลขเนาะ ตัวเลขอาจารย์ให้งวดนี้เด้อ แล้วนะครับคุณผู้ชมส่วนตัวเลขนะครับก็คือเลขนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับ นี่คือเลขของอาจารย์ น๊อตตี้เนาะ นี่คือ ให้วิ่ง0นะครับแล้วก็มี07 08แล้วก็04แล้วก็78นะครับแล้วก็มีเลข3ตัว07 70 078 แล้วก็ 084 นะครับ เดี๋ยวมาฝั่งนี้ด้วยนะครับ วันนี้มี 2 กล้องเด้อ นี่นะครับ FC เนาะ เดี๋ยวผมจะมาคุณผู้ชมนะครับพา FC มาส่องที่รถอาจารย์ น๊อตตี้ขับนะครับ เป็นเลขอะไร เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับ เดี๋ยวชมกันเด้อว่าเป็นเลขอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาส่องทะเบียนรถ กันนะครับ ก็คือเลขมีเลข 9 กพ 8373 8373 นะครับ เดี๋ยวซูมให้นะครับ นี่นะครับ เลขรถที่อาจารย์ น๊อตตี้ ขับไปนะครับ ไป นะครับครับ
ไอ้ขี่รถน้ำพ่นบ่ ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
อาจารย์เดี๋ยวขอส่อง
ครับ
ส่องเลขทะเบียนรถ
อาจารย์มันพูดมาวันนี้ไหม
จำได้ครับจำได้ ได้อยู่เนาะ
ครับ
วันนี้เรายังมาลุ้นหวยด้วยกันอยู่เลย
ลุ้นลาวออกแล้ว สวยเลย
ส่องเลขทะเบียนรถ 9 กห 2 8373 นะครับ
ครับ <laughs> สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้นำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดนำครับ ลงคลิปย่ำได้ทันสิบ่พลาดคลิป แล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin TV ครับผมก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณครับ